ป๊อปคอร์นรสโกโก้อร่อยๆมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรไปดูกันค่ะ วันนี้หนึ่งใช้กระทะใบเดียวในการทำนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือการทำป๊อปคอร์นก่อนค่ะ วัตถุดิบก็จะมีข้าวโพด เนยเค็ม น้ำมันพืช ขั้นตอนแรกเราไปทำการคั่วป๊อปคอร์นก่อนเลยค่ะ หนึ่งก็จะใส่เนยเค็ม น้ำมันพืช แล้วก็ข้าวโพดนะคะ ลงไปคั่ว รอจนเนยละลายค่ะ การคั่วป๊อปคอร์นนะคะ ควรจะใช้กระทะที่ค่อนข้างหนานิดนึงค่ะ เพื่อป้องกันป๊อปคอร์นของเราไหม้นะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางๆค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เราใส่วัตถุดิบส่วนแรกลงไปแล้วนะคะ ก็ให้คอยคนเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อข้าวโพดเริ่มแตกตัวนะคะ เราก็หาฝากระทะมาปิดไว้ แล้วก็ คอยเขย่ากระทะไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ความร้อนทั่วถึงนะคะ ข้อสำคัญนะคะ ถ้าเราไม่มีฝากระทะปิดแบบนี้ค่ะ ป๊อปคอร์นก็จะกระเด็น เต็มบ้านเลยค่ะท่านผู้ชม ดังนั้นนะคะ ระหว่างที่เราคั่วเราก็จะต้องปิดฝาตลอดเวลาค่ะ วิธีการเขย่ากระทะนะคะ หนึ่งจะยกกระทะลอยเหนือเตาแก๊สนิดนึงค่ะ จากนั้นก็คอยเขย่าแต่ว่าให้ก้นกระทะสัมผัสกับความร้อนอยู่ จากนั้นนะคะ เราก็เขย่าไปเรื่อยๆค่ะ สังเกตว่าเสียงของป๊อปคอร์นในกระทะของเราอะค่ะ ก็ยังมีต่อเนื่องนะคะ แต่เมื่อใดที่เขาเงียบแล้วอะค่ะท่านผู้ชมก็แสดงว่าป๊อปคอร์นของเราแตกหมดแล้ว ปิดแก๊สแล้วก็ลองเปิดกระทะดูค่ะ สิ่งที่เราได้มานะคะก็คือป๊อปคอร์นที่คั่วสุกเสร็จดีแล้วค่ะท่านผู้ชมเต็มกระทะแบบนี้เลยค่ะ หนึ่งใช้ป๊อปคอร์นประมาณ1แก้วนะคะ ก็จะคั่วได้รอบละ1กระทะค่ะ กลิ่นข้าวโพดคั่วหรือป๊อปคอร์นของเรานะคะ จะหอมน่ารับประทานมากๆค่ะ จะทานแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นการทานแบบเค็มๆค่ะ แต่วันนี้หนึ่งจะทำรสโกโก้ค่ะท่านผู้ชม ดังนั้นเดี๋ยวเรานำไปเทพักไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปทำการเตรียม น้ำโกโก้สำหรับคลุกเคล้าป๊อปคอร์นของเราค่ะ วัตถุดิบหลักก็จะมีหัวกะทิ ผงโกโก้ น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น ตอนนี้วัตถุดิบของเราพร้อมแล้วค่ะ หนึ่งก็จะใส่หัวกะทิลงไป ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว และผงโกโก้ค่ะ เราใส่แล้วก็คนให้ ผงโกโก้แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวก่อนค่ะ ความแรงของไฟที่ใช้ในการเคี่ยวผงโกโก้นะคะ ก็ใช้ไฟ กลางๆค่อนข้างเบานะคะท่านผู้ชม สังเกตว่า1ใช้น้ำตาลมะพร้าวไม่เยอะมากนักนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้หวานเกินค่ะ อยากจะทานแบบขมๆแต่ติดหวานนิดหน่อยค่ะ หากใครชอบหวานนะคะ ให้ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หลังจากน้ำโกโก้ของเราเริ่มงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ให้นำป๊อปคอร์นมาใส่ลงไปในกระทะค่ะ เรายังเปิดแก๊สอยู่นะคะ ใช้ตะหลิว2อันนะคะ ค่อยๆคลุกเคล้าให้ป๊อปคอร์นกับน้ำโกโก้อะค่ะ เข้ากันดีค่ะ หลังจากที่เราคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เทใส่ถาดพักไว้ให้เย็น แล้วก็ทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูป๊อปคอร์นรสโกโก้อร่อยๆของหนึ่งนะคะ หากใครมีวัตถุดิบลองทำตามดู สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ